สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจ กันตลอดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแบงค์หรือว่าคลิปเหรียญนะครับ มาให้กำลังใจกันทุกคลิปก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกคลิปทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ให้มานะครับ เป็นเป็นกำลังใจที่จะ หาข้อมูลมาทำคลิป แบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้ต่อไปนะครับ ส่วนเหรียญที่มีอยู่ก็คือเป็นเหรียญที่มีอยู่ส่วนตัวนะครับ ไม่ได้ไปสืบเสาะอะไรมาก็ที่สะสมไว้ แต่เพียงแต่เราไปหาข้อมูล ออกมาเท่านั้นเองนะครับ ดึงข้อมูลออกมาแล้วเอาข้อมูลมาประกอบกับเหรียญที่เรามีอยู่ ก็มาบอกเล่าเก้าสิบบอกความรู้แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กันกับเพื่อนๆบางท่านที่ยังไม่ค่อยยังไม่มีข้อมูลนะครับบางเพื่อนที่มีข้อมูลแล้วก็ขอผ่านขออภัยนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลผมมันจะไม่แน่นพอหรือว่าเออพูดพูดผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านที่มีความรู้มากกว่านะครับ ไม่ได้ไป บอกว่าเราจะมีความรู้กับทุกท่านนะครับก็ เป็นนักสะสมมือใหม่ๆเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่นักสะสมมือเก่า แล้วก็ไม่ใช่นักสะสมมืออาชีพที่ว่าสำหรับซื้อขายแลกเปลี่ยนประการใดนะครับ สะสมเป็นที่ระลึกแล้วก็เอามาแชร์ให้ฟังกันนะครับ ไม่ได้เปิดรับการซื้อหรือว่าขายประการใดนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ เหรียญนี่ครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญที่ระลึกนี่ก็จะมีเยอะครับ เหรียญที่ระลึกเนี่ยจะมีเยอะ คือเยอะนี่คือไม่ใช่ว่ามีจำนวนเยอะนะครับ มีเยอะคือ ถ้าเกิดเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปอ่ะ หนึ่งพศก็หนึ่งเหรียญ หนึ่งพศก็หนึ่งเหรียญ หนึ่งหนึ่งชนิดราคาก็หนึ่งพศก็คือห้าบาทสิบบาทสองบาทหนึ่งบาทอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแค่หนึ่งพศก็หนึ่งเหรียญแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกเนี่ย เอ่อก็จะมีเหมือนกันคือ หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาท เป็นเหรียญราคานะครับเหรียญราคานะครับ แล้วก็เป็นวาระต่างๆที่ ผลิตขึ้นมา คือไม่ใช่ว่าหนึ่งพศหนึ่งปีจะผลิตแค่เหรียญเดียวบางทีก็หนึ่งพศหนึ่งปีผลิตถึงสองเหรียญสามเหรียญหนึ่งสองสองวาระสามวาระขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ สำหรับวันนี้จะมีเหรียญ เหรียญวาระที่หนึ่ง ที่สองและที่สามนะครับสามเหรียญนี้คือเสียงเหรียญวาระที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่เก้าทั้งหมดนะครับเป็นเหรียญที่อยู่ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับที่ผลิตขึ้นในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ต้องพูดคำว่าผลิตขึ้นในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับแต่รูปแบบหรือหน้าเหรียญจะเปลี่ยนแปลงไปตามวาระต่างๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจนะครับ สามเหรียญนี่สามวาระนะครับวาระที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็แตกต่างกันไปนะครับตามวาระออกไปนะครับ มาชมเหรียญนี้กันก่อนนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ อยู่ในวาระที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือเหรียญสิบบาทนะครับบอกก่อนนะครับเป็นเหรียญสิบบาทนะครับเดี๋ยวบางท่านคิดว่าเอาทำไมเหรียญเล็กจัง เหรียญสิบบาทนะครับนี่ครับเหรียญสิบบาทจริงๆนะครับนะครับ เหรียญสิบบาทเหรียญวาระที่หนึ่งเนี่ย จะใหญ่พอๆกับเหรียญสิบบาท นะฮะจะพอๆกับเหรียญสิบบาท ปัจจุบันเลยนะฮะแต่หนากว่านะครับและที่แตกต่างก็คือ เหรียญสิบบาทวาระที่หนึ่งนี้ เป็นเนื้อเอ่อเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินผสมทองแดงนะครับเป็นเนื้อเงินผสมทองแดงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญสิบบาทในวาระที่หนึ่งเป็นเนื้อเนื้อเงินผสมทองแดงนะครับในวาระที่ เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบยี่สิบห้าปีรัชกาลที่เก้านะครับ ยี่สิบห้าปีรัชกาลที่เก้านะครับอันนี้นะครับเป็นเหรียญ เอ่อ วาระที่หนึ่งนะครับ ขอบเป็นขอบฟันเฟืองนะครับขอบฟันเฟืองแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ ยี่สิบจุดห้า นะครับ ยี่สิบจุดห้า มิลนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ห้ากรัมนะครับห้ากรัมเป็นเหรียญที่เล็กนะครับเป็นเหรียญที่เล็กเท่าๆกับเหรียญหนึ่งบาทปัจจุบันทันทีนะครับนะครับ ด้านหน้าครับด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับนะครับ ขอใช้พระนามตอนนั้นนะครับ แล้วก็มีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็ข้อความข้างล่างก็มีข้อความว่าครองราชย์ครบยี่สิบห้าปีนะครับนี่คือด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ จะ เป็นพระปรมาภิไธยย่อนะครับพปลนะครับพปลนะครับ นะครับ แล้วก็มีคำว่ารัฐบาลไทยนะครับ เก้ามิถุนายนสองห้าหนึ่งสี่นะครับ และข้างล่างก็จะมีข้อความว่า สิบบาทนะครับสิบบาทนะครับนะครับแล้วก็มีลายกนกกั้นอยู่นะครับนะครับ อย่างนี้ก็ออกประกาศออกมาให้ แลกสะสมกันก็วันที่เก้าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ เหรียญนี้ผลิตอยู่ที่ สองล้านเหรียญนะครับ ผลิตที่สองล้านเหรียญนะครับเหรียญนี้ถ้าเหรียญใหม่ๆนะครับเหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับราคาอยู่ที่ประมาณห้าหกร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ห้าถึงหกร้อยบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้จะมีสามชนิดราคานะครับคือชนิดราคาสิบบาทอย่างนี้นะครับแล้วก็สี่ร้อยบาทแปดร้อยบาทนะครับมีสามชนิดราคานะครับนะครับนะครับเหรียญเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสิบบาท รัชกาลที่เก้านะครับ วันละที่หนึ่งนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเป็นเหรียญนี้ครับ ต่อมาเป็นเหรียญนี้ครับ เหรียญสิบบาทเช่นเดียวกันครับเหรียญสิบบาท พระราชพิธี อภิเษกสมรสนะครับพระราชพิธีอภิเษกสมรสนะครับนี่นะครับ ในวาระที่สองนะครับในวาระที่สองนะครับ พระราชพิธีอภิเษกสมรสสมเด็จพระบรมโอษาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารพระนามในตอนนั้นนะครับนะครับ เอ่อเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับเหรียญนิกเกิลนะครับเอ่อเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสามสิบสองมิลนะครับ น้ำหนักก็ประมาณเอ่อสิบห้ากรัมนะครับสิบห้ากรัม นะครับด้านหน้าก็จะมีเอ่อพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จเอ่อสมเด็จพระบรมโอษาธิราชหรือว่ารัชกาลที่สิบแล้วนะครับแล้วก็เอ่อ พระบรมฉายาลักษณ์พระเจ้าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชานะครับในพระนามตอนนั้นนะครับนะครับ แล้วก็มีข้อความว่านะครับพระราชพิธีอภิเษกสมรสนะครับ แล้วก็ มหาวชิราลงกรณ์นะครับแล้วก็โสมสวลีนะครับนะครับ แล้วด้านล่างก็มีข้อความว่าเอ่อ หนึ่ง นะครับมกราคมพศสองห้าสองศูนย์นะครับ หนึ่งมกราคมพศเอ่อสามโทษทีละสามมกราคมพศสองห้าสองศูนย์นะครับนะครับ นะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเอ่อพระ ปรมาภิไธยย่อนะครับมวกนะครับนะครับ แล้วก็มีเลขบอกราคาจำนวนเอ่อสิบบาทนะครับสิบบาทนะครับ แล้วมีข้อความว่าบาทนะครับนะมีสิบบาทเป็นเลขไทยนะครับภาษาไทยนะครับเบื้องล่างก็มี ข้อความว่าประเทศไทยนะครับประเทศไทยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ <coughs> เอาประกาศออกมาให้รับ สะสมกันไว้ก็ สิบสองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญที่ระลึกสิบบาทนะครับนะครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้า ร้อย เหรียญนะครับหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าร้อยเหรียญนะครับนะครับสำหรับเหรียญนี้จะมีอีกอีกสองชนิดราคาก็ ชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและชนิดราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเอาชนิดราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่เป็นเหรียญเงินนะครับมาให้ชมกันนะครับมาให้ชมกันนะครับ โอกาสนี้ก็ชมกันแค่สองเหรียญนี้ก่อนนะครับสองเหรียญนี้ก่อนนะครับคือเหรียญ วาระที่หนึ่งกับวาระที่สองนะครับวาระที่หนึ่งกับวาระที่สองนะครับสองเหรียญนี้ก่อนนะครับอันนี้ขอค้างไว้ก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวเวลามันจะนานเกินไปนะครับนะครับอันนี้ครับ ก็เป็นเหรียญวาระที่หนึ่งกับวาระที่สองนะครับทั้งสองวาระนะครับอยู่ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ จำนวนการผลิตก็ แตกต่างกันไปนะครับแล้ววาระก็แตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาให้กำลังใจกันอยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าก็จะมีเหรียญที่ระลึกต่อไปนะครับวันนี้เป็น E นี้ อี พี แรกนะครับแล้วก็จะมี อี พี ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ